ขอบคุณพี่หนุ่มมาก ๆ เลยค่ะ ที่สอนว่าการเป็นเทรนเนอร์ที่ดีมันเป็นยังไง คอร์สนี้มันสุดยอดมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะที่ทำให้รู้ว่าเราควรจะเป็นเทรนเนอร์ในการกระจายความรักสู่สังคมได้อย่างไร
สุดยอดมากเลยนะคะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มสามารถที่จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นเทรนเนอร์ที่สุดยอดได้ค่ะ
ถ้าคุณจะเป็นเทรนเนอร์ไม่มาคอร์สนี้ไม่ได้นะครับ
มันเยี่ยมมากเลยค่ะ พี่หนุ่มเป็นแรงบันดาลใจให้รักอยากเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ2 วันนี้ได้รับความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริงๆค่ะ
ประทับใจพี่หนุ่มมากครับทำให้ผมเองเนี่ย ไฟลุกและอยากเป็นเทรนเนอร์ที่ดีที่สุดเลยครับ
จากที่เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าการเป็นเทรนเนอร์นั้นยากนะครับ หลังจากผมได้เรียนคอร์สนี้แล้วได้รู้เลยว่ามันมีเส้นทางที่จะสามารถให้เราทุกคนเดินไปได้ครับ
จุดเริ่มเทรนเนอร์ครับที่นี่ครับที่นี่ M2M แน่นอน
รวมทุกน้ำใจ